คุณสาคลินก็สวัสดีครับพี่อริสาป้าขอน้อยนะคะ ป้าพาขวัญก็สวัสดีให้ทีมงานของอริสาปาขอน้อยมาเป็นกำลังใจมาเติมพลังให้ใจใจเองนะคะ แล้วก็ที่ห้องผอ.เปรมกมลนะคะ แล้วก็ที่ห้องของพี่อ้อยที่ห้องของทุกมานี่ไหมคะ บางคนที่เขาดังมากเขาก็ยังไม่ได้เนาะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่า สวัสดีค่ะ คุณเพนประภาขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมใจใจนะคะ สวัสดีค่ะป้า มาแล้วก็ได้ผัก ได้เยอะเลยค่ะ มะละกอก็ได้หนึ่งลูกมะละกอเมื่อวานอบอุ่นมากผอ.เปรมกมลก็ว่าสวัสดีค่ะ แบ่งความรู้ แบ่งปันความรู้หรือว่า พี่หนุ่มนะคะ เดินไปสู่เป้าหมายเดียวกันเนาะ อยากถึงเป้าหมายอ่ะอยากดีไม่ว่ากันเนาะใจยิ่งบ่อยนะคะ เวลาใจพิมพ์ในบ่อยมากไปผิดที่บ้านป้าตลอดเลย ขั้นตะมูตะมีเหมือนกัน สาครินนะคะทำคลิปอยู่ที่อิสราเอลนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพัชรี พี่พัชรีหรือว่าพี่อ้อยเนี่ยอยากทำคลิปเต้นแบบว่า โอนแล้วนะ <laughs> อยากได้แบบนี้จังเลยอลิสาเมื่อไหร่จะได้สักทีรักรักค่ะ รักก็ไลฟ์6 โมงเย็นเหมือนกันนะคะ ป้าพาควันก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ในห้องนี้ creator ทุกท่าน เกือบจะผ่าน 100% กันทุกคนนะคะ จับมือค่ะ เข้ามาในบ้านใจใจแล้วก็จับไม้จับมือกับเพื่อนๆได้เลยนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นพลังบวกพอดีได้ยินว่าป้าโดนรถชน ป้าดวนโดนรถ เฉี่ยวท้ายหรือเปล่าเนี่ยนะยังไม่ได้ไปเยี่ยมป้าเลย เปิดประตูบ้านอยู่นะคะ เปิดประตูบ้านยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหลังน้อยๆใจใจมันนี่มันนี่นะคะ คนสวยป้ามาได้มาแล้วขอบคุณจังเลยค่ะ เป็นคำชมที่รับตอนไหนก็รู้สึกดีนะคะ คุณเพนประภาก็อาจจะพูดออกมาไม่ได้ ถ้าเผลอพูดพลั้งประการใดก็ใจก็ขอ น้อมรับไว้เพียงผู้เดียวนะคะ อบอุ่นครับ ใช่ใช่ค่ะ อบอุ่นนะคะ บ้านนี้ อบอุ่นเพราะว่ามีเพื่อนเราจะได้กินทุเรียนแล้วใช่ไหม พี่หนุ่มเพิ่งผสมเกสรค่ะป้า อยู่จันทบุรีไม่ไกลนะ สวัสดีค่ะครูใจมารับเข้าสู่บ้านใจใจนะคะ แม่น้อยละลินก็สวัสดีค่ะ แบ่งปันความรู้ค่ะ แม่น้อยละลินเสียงดีมาก แตงไม่ตำแตงก็จะเป็นตำมะละกอเพราะว่าเมื่อวาน ใจได้หน่อไม้มาจากบ้านนักเรียน ใจได้แตงกวามา4 ถุง ไม่ว่าจะเป็นผอ.เป็นป้าโมเป็นคุณสาคาริน พี่สมศรีนะคะ คุณเพนประภา พี่นม สวัสดีค่ะ อ่านทันแล้วกันชานุมานไหมคะ อยู่ชานุมานหรือเปล่า คนอำนาจเจริญมีแต่คนสวยๆหล่อๆเนาะ เมื่อกี้ไปกรอกข้อมูลให้นักเรียน สวัสดีค่ะทักทายนะคะขอบคุณมากเลยมาทักทายกันเนาะมาจับไม้จับมือสวัสดีคุณฝันให้ไกลไปให้ถึงจ้า แม่น้อยลาดินบอกว่าสวัสดีค่ะอาริสาปาขอน้อยจ้าทักมองค่ะ สวัสดีคุณครูใจใจจ้ามาส่งพลังบวกรับแล้วนะคะพี่อ้อยสวัสดีค่ะ ว่าสวัสดีคุณฝันให้ไกลไปให้ถึงจ้า แม่น้อยลาดินบอกว่าสวัสดีค่ะอาริสาปาขอน้อยจ้า ยังไม่ได้กลับบ้านค่ะยังอยู่โรงเรียนอยู่เลยโรงเรียน วันนี้ดวงไม่เข้าข้างใช่ไหมสวัสดีค่ะอ๋อไม่ทันเลย สวัสดีค่ะพี่หนุ่มหรือเปล่าสวัสดีค่ะเรียนอยู่ที่อิสราเอลนะคะ สวัสดีค่ะน้องดาวนี้พาพรหอมไกลยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านพี่ใจนะคะยินดีจ้ายินดีจ้า ได้ไหมรอรับได้ <laughs> แม่น้อยบอกว่าแตงโมลูกใหญ่มาก แตงโมได้ลูกเดียว <laughs> เอามาไม่ได้ค่ะสวัสดีค่ะพี่สมศรีสวัสดีนะดี เต็มพลังเนาะแต่ก่อน อยู่แต่กับนักเรียนค่ะอยู่แต่กับนักเรียนนะโบนัสเขาก็จะ เราต้องมีไวรัลไหมคะต้องมีคลิปไวรัล คลิปไวรัลก็คือคลิปที่เป็นกระแสดังมากเป็นเจ้าของไร่ทุเรียนนะคะอยู่ที่จันทบุรีค่ะ ฝันให้ไกลไปให้ถึงก็สวัสดีค่ะคุณเจี๊ยบยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน สวัสดีค่ะ ดวงใจมันนี่มันนี่จ้ะ <laughs> ใจใจมันนี่มันเจี๊ยบนะคะผอ.สวัสดีค่ะ ยังไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะผอ.วันนี้ไม่ได้ออกเยี่ยมบ้านค่ะวันนี้พักสวัสดีค่ะคุณน้าธงชัยศรีวกุล เจอคนบ้านเดียวกันแล้ว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณนายทองซอย น้องอลิสาอยู่ อำเภอเมืองค่ะแกอยากทำคลิปเต้นแบบว่า โอนแล้วนะ <laughs> อยากได้แบบนี้จังเลยอลิสาเมื่อไหร่จะได้สักทีรักรักค่ะ รัก ตอนนี้ถ้าจะว่าบ้านก็จะยังไงล่ะยังอยู่ที่โรงเรียนอยู่เลย ยังอยู่ที่ห้องเรียนอยู่ค่ะขึ้นมาเก็บคอมพิวเตอร์กันชานุมานไหมคะ อยู่ชานุมานหรือเปล่า คนอำนาจเจริญมีแต่คนสวยๆหล่อๆเนาะ สวัสดีค่ะ คุณเพนประภาขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมใจใจนะคะสวัสดีค่ะป้า สวัสดีคุณฝันให้ไกลไปให้ถึงจ้า แม่น้อยลาดินบอกว่าสวัสดีค่ะอาริสาป้าขอน้อยจ้าก็ไลฟ์6 โมงเย็นเหมือนกันนะคะป้าปาควันก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ในห้องนี้ creator ทุกท่าน เกือบจะผ่าน 100% กันทุกคนนะคะจับมือค่ะ น้องอลิสาก็สวัสดี ค่ะฝันให้ไกลฝันให้ไกลก็ ทำคลิปอยู่ที่สิงคโปร์นะคะเหมือนกับยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณนายทองซ้อย น้องอลิสาอยู่ อำเภอเมืองค่ะรู้สึกอบอุ่นมากนะคะเพื่อนๆมาเป็นกำลังใจเนาะมาเติมพลังบวกให้ใจใจมีแรงสู้แล้วค่ะ แม่รักนะคะป้าพาขวัญบอกว่ารักนะคะทุกคน ว้าวว้าวว้าว FC เบิ้ลปทุมราชค่ะ นครพนมนะคะ สวัสดีจ้าพี่สมบัตินะคะคุณเจี๊ยบสวัสดีพี่สมบัตินะคะสวัสดีครับพี่สมบัติคุณบรรหาร โอ้ยสวัสดีค่ะคุณสาคารินค่ะ ผ่านแค่ริวกับ stream ยินดีด้วยนะคะพี่นม เมื่อกี้นึกว่าพี่หนุ่มได้เรียนนะคะพาอยู่โรงเรียนอยู่เป็นเพื่อนกัน สวัสดีค่ะสวัสดีคุณสารคดี อ๋อคุณสาครินค่ะยินดีมานี่ไหมคะบางคนที่เขาดังมากเขาก็ยังไม่ได้เนาะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่า สวัสดีค่ะแม่น้อยคนเก่งน่ารักใจดีค่ะนะคะอลิสาปาคอน้อยทักไปหาแม่น้อยรารินนะคะ ทุกคนได้อะไรเป็นกับข้าวพี่อ้อยวันนี้ว่างแล้วค่ะ สวัสดีนะคะขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจเติมพลังบวกเนาะ พี่สาครินก็ ครับแม่ลำไยสวัสดีครับอะไรนะ นม เอามาตุ้ยแบบนี้ค่ะ อ๋ออยู่บ้านใกล้กันเดี๋ยวต้องไปหาคุณนายทองสร้อยตอนที่เบิ้ลปทุมราชมาด้วย พี่หนุ่มเลยเพราะว่าจะไปเที่ยวเดี๋ยวจะพาคุณครูที่เกษียณไปเที่ยวอยู่ค่ะ มาจ้ายินดีต้อนรับเจ๊ อบอุ่นครับใช่ใช่ค่ะ อบอุ่นนะคะบ้านนี้ อบอุ่นเพราะว่ามีเพื่อนรู้สึก อยากกิน เลิกเรียนแล้วหิวค่ะพูดถึงของกินไม่ได้นะคะพี่อ้อย ยังไม่ได้เอาวัวเข้าบ้านเลย โอเคก็ได้เวลาวัวเข้าบ้านเนาะช่วงนี้เนาะ 5:06ดีจังเลยค่ะครู เมื่อวันก่อนได้แตงโมค่ะเอามาไม่ได้เขาให้ เป็นยังไงบ้างคะพี่หนุ่ม โชคดีไหมคะวันนี้ สวัสดีครับ ทุกคนแสดงความ เมื่อกี้ไปกรอกข้อมูลให้นักเรียน สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ ขอบคุณมากเลย มาทักทายกันเนาะ มาจับไม้จับมือ สวัสดีน้องแบบ อยู่ด้วยกันมาหลาย <coughs> ขอโทษนะคะ อยู่ด้วยกันมานานเนาะ ไปเยี่ยมบ้านนู้นบ้านนี้ก็เข้าไปทักทาย เข้าไปจับค่ะ บ้านใจกับหนองพอกห่างกัน 40 กิโล พ่อนิดก็บอกว่าสวัสดีครับ คุณครู สวัสดีนายทองสร้อยวันไหนเนาะ จะได้ไปเยี่ยมเนาะ <laughs> จะได้เห็นนักร้องด้วย จะได้เจอนักร้อง กระทบไหล่นักร้อง ที่ได้รู้จักนะคะ บางทีระบบเราเนาะ เราพิมพ์ไปเนี่ย เขาจะเด้งออกมาให้เราเป็นคำสำเร็จรูป อาจจะผิดพลาดนะคะ ก็ให้มุกดาหารค่ะ คุณนาย